สิ่งที่ทำให้อุปสรรคแหวกทางวันนี้ คุณต้องไปให้ไกลกว่าโลกแห่งสัมผัส หมายความว่าโลกแห่งสัมผัสคือโลกที่จับต้องได้ โลกที่มองเห็นได้ โลกที่รับรู้ได้ พวกคุณจะมองเห็นกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น รวมทั้งอุปสรรคที่พวกคุณเจอด้วย ถ้าพวกคุณยังไม่สามารถก้าวไปไกลกว่าโลกแห่งสัมผัสได้ พวกคุณจะยังจมอยู่ในอุปสรรคต่อไป แล้วการที่พวกคุณจมอยู่ในอุปสรรคต่อไป มันก็ไปขยายอุปสรรคให้ใหญ่มากยิ่งขึ้นอีก โอเคไหมเราจะต้องทิ้งมันให้หมด เพราะเรายังไม่ปล่อยให้อุปสรรคมันหายไปเรายังเห็นมันอยู่ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องไปในโลกที่มันไม่มีวัตถุ โลกที่คุณไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ข้อที่ 1.1 ก็คือ คุณต้องเชี่ยวชาญกับปัจจุบันขณะ เวลาที่เราพ้นจากอดีตมาเนี่ย1 นาทีก็เป็นอดีตนะคะ การที่คุณเดินทางมาจนถึงปัจจุบันแล้วคุณยังย้อนไปอยู่อดีต แสดงว่าคุณยังพร้อมเจ็บตลอด เพราะฉะนั้นต้องเอาตัวเองมาอยู่ในปัจจุบันขณะ คือมันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นตอนนี้ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นตอนนี้ฉันอยู่สบายดี เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานก็ให้มันเกิดไป อะไรที่เกิดขึ้นแล้วก็ให้มันจบไป อย่าเอามันมาลื้อฟื้นอีก อย่าจำได้ นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่จะบอกมันเป็นเรื่องของสมองด้วย เพราะฉะนั้นคุณต้องแฮกเรื่องนี้ด้วยนะ คุณจะต้องไปไกลกว่าโลกที่คุณเห็นตอนนี้ เอาเป็นว่าง่าย ๆ คือออกนอกกรอบจากความเป็นจริง ใครที่บอกว่าฉันเป็นคนที่ชอบอยู่กับความเป็นจริง ไม่ว่าทุกข์หรือสุขฉันก็โอบรับไว้หมดอย่างเงี้ย คุณจะไปไม่ได้ไกล เงินในบัญชีไม่มีไม่เพียงพอนี่ก็อย่าไปจำได้นะคะ ว่าคุณมีเงินในบัญชีเท่าไหร่นะคะ อย่าให้มันมาเป็นอุปสรรคของคุณอีกต่อไป อุปสรรคมันชะงักทำให้คุณติดอยู่ในกับดักที่คุณจะก้าวหน้าได้ ไม่รู้แหละทุกทางอ่ะคุณก้าวหน้าได้ทุกทางแค่คุณทิ้งอุปสรรคนะคะอ่ะต่อไปข้อที่ 2 ยกระดับจิตใต้สำนึกของคุณ มนุษย์ส่วนใหญ่ให้ความสำคัญกับโลกแห่งสัมผัส ฉันเห็นได้ ฉันจับต้องได้ ฉันก็ให้ความสำคัญกับสิ่งนั้น อย่ามาหลอกลวงฉันว่ารวยได้โดยนั่งมโนระลึก คนพวกนี้จะเหนื่อยมากๆเลยสำเร็จไหมสำเร็จแต่โคตรเหนื่อย แทนที่จะสร้างพลังงานดีๆ ก็ดันไปใส่ความกลัวให้กับคนและ อย่างเช่นโอ้โหความรวยมันยากมาก ชีวิตมันเหนื่อยทรมานทุกข์ทนกว่าจะรวยได้เลือดตาแทบกระเด็น เพียงแค่เขารู้ว่าเขาจะบริหารจิตใต้สำนึกของเขายังไง เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของพลังงานนะคะ ข้อนี้คือครูกำลังจะบอกว่าคุณต้องยกระดับจิตใต้สำนึกของคุณ ให้จิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยมันเป็นชุดโปรแกรมใหม่ ข้อที่ 2.1 คือใส่ใจกับพลังงาน คุณคือคลื่นสนามแม่เหล็ก มันสร้างแรงสั่นสะเทือนให้มันไปเข้าขั้วกับสิ่งที่คุณปรารถนาได้ ถ้าคุณปรารถนาที่จะเห็นอุปสรรคให้มันยังอยู่ มันก็อยู่ ถ้าคุณปรารถนาที่จะหนีจากมันแล้วไปโฟกัสสิ่งใหม่ มันก็จะไป การโฟกัสของคุณคือการให้ความใส่ใจกับพลังงาน โอเคไหมคะ วิธีสั่งการอนาคตข้อที่ 3 ดาวน์โหลดข้อมูลในอนาคตมาเก็บไว้ก่อน มันยังไม่ต้องเกิด หรือเรียกง่าย ๆ ว่าเป็นการสร้างประสบการณ์ใหม่ คือการที่ครูที่ดาวน์โหลดข้อมูลในอนาคตที่มันยากๆมาไว้ก่อน สิ่งที่คุณจะต้องดาวน์โหลดมาคืออะไรที่คุณไม่เคยสัมผัส อะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากให้มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณแม้คุณยังไม่เคยสัมผัสก็แล้วแต่ ใช้ความคิดของคุณเนี่ยส 3.2 จูนเชื่อมสัญญาณของคุณก่อน มันคือคลื่นที่มันสามารถเชื่อมได้ทุกอย่างมันมีตัวนำหมด มันคือตัวนี้แหละที่อยู่ในควอนตัมเนี่ยมันเป็นตัวนำพลังงานทั้งหมดเลย มันเป็นแรงสั่นสะเทือน มันเป็นข้อมูลพลังงาน ทุกอย่างมันอยู่ในนี้หมด เพราะฉะนั้นการจูนเนี่ยไม่ใช่เรื่องมโนจ้ะตื่นได้แล้วพวกคุณที่บอกอุ้ยมโนคุยที่มันจะมาจูนได้ไงหนูจะรวยต้องจูนเหรอคะต้องนั่งจูน คุณต้องยกระดับความคิดใช้ความคิดของคุณ อันนี้ขยายเรื่องคำว่าจูนนะคะจูนยังไงจูนโดยการใช้ความคิดของคุณ ราวกับว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้ว คุณปรารถนาว่าคุณจะได้บ้านหลังใหญ่สักหลังหนึ่งแต่คุณจูนไว้ก่อน คุณได้อยู่บ้านหลังใหญ่แบบไหน ประตูสีอะไรก็ว่าไป นั่นคือการที่คุณจะต้องใส่ความคิดของคุณราวกับว่าสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นจริง ๆ หน้าที่ของคุณคืออะไร จูนอย่างต่อเนื่อง ทุกวัน วันละหลายเวลาได้ยิ่งดี จูนทุกวันห้ามให้สัญญาณของคุณมันอ่อนแรง ถ้าจะให้มันเข้มข้นจริง ๆ มันต้องนั่งสมาธินะคะ ถ้าคุณเข้าสู่จิตใต้สำนึกจริง ๆ โดยการเข้าสู่คลื่นสมองที่มันเป็นคลื่นที่สงบคือคลื่นอัลฟาเดี๋ยวอธิบายคลื่นอัลฟาก่อน คลื่นอัลฟาคือคลื่นที่สงบ พลังงานที่มันสงบเป็นคลื่นความถี่ของจิตนะคะที่มันสงบที่สุดเป็นคลื่นกำลังดีอะที่มันจะเชื่อมสัญญาณของคุณ ส่งสัญญาณของคุณออกไปเชื่อมกับสิ่งที่คุณอยากได้ได้ง่ายมากขึ้น คุณจะเห็นแต่โอกาส คุณจะเห็นแต่อนาคตใหม่ คุณจะเห็นแต่ชีวิตที่มีความสุข แม้คุณจะไม่มีเงินในบัญชีเป็นพันล้านก็แล้วแต่ นี่แหละค่ะ คือประสิทธิภาพของการนั่งสมาธิแบบอัลฟาวันนี้ที่คุยที่สอนชัดเจนมาก คุณจะไปได้หมดแล้วในคอร์สลึกกว่านี้อีก แล้วจะนำนั่งสมาธิขั้นอัลฟาด้วยนะคะ แบบง่ายๆ แล้วก็มีหลายเทคนิคด้วย แล้วก็ทำให้พลังงานของคุณกลับมามีประสิทธิภาพมากขึ้นในการเสกและสร้าง ให้คุณมาอยู่ในโซนแห่ง positive thinking ได้ง่ายๆสำหรับคอร์สเจ้าแห่งจิตเนรมิตชีวิตใหม่ตอนนี้อยู่ที่ 12,900 จากราคาเต็ม 24,900 บาท ไปสอบถามทีมงานได้ สนใจเรียนเรื่องความสัมพันธ์ก็มี Classy Woman Classy Woman 11,900 นะคะ จากราคาเต็ม 19,900 จิตวิทยามหาเสน่ห์ 13,900 จากราคาเต็ม 25,900 ค่ะ ใครสนใจแพ็คคู่แพ็ค2แพ็ค3ไปติดต่อทีมงาน คุณจะได้ราคาพิเศษนะคะ ใครสนใจก็ไปที่ Line @kru Kathy SIKRUKATHY ก็เดี๋ยวไปเจอกันในคอร์สกันแล้วกันนะคะ